สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหนุ่มดงมะกุ้ม มื้อนี้ก็ว่าสิไปขายของแล้วพี่น้องเอ้ยวนเวียนขี่รถไปขี่รถมาก็เลยมาพ้อตาแอ๊ดนอนเล่นอยู่นี่ก็เลยแวะมาคุยกับตาแอ๊ดเบิ่งแหน่นะ กรีดยางเป็นจั่งใดว่าซั้น
ยางตายยังฝนตกบ่ได้กรีด
โอ้บ่ได้กรีดครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นไปก้านเขียดเด้พี่น้องเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดหยังเกาะ
ใส่เบ็ดใส่เบ็ด
ใส่สิไปใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งมื้อแลงนี่บ่พู้นน่ะพี่น้องเบิ่งเพิ่นจิบลมชาเพิ่นมีความสุขเด้พี่น้อง ว้า
น้ำอย่านั่งแดง
แม่นบ่มันเป็น เอ้าเจ้าคือใส่ถุงชานะซั้นน่ะ
ห้างยาค้อยนะ
เจ้าเอาใส่ในหั้นบ่
ห้างยา แก้ไอแก้หยังยาจีนเขาไปซื้อมาสองร้อยห้าสิบ
โอ้ ว่าโถ่ คือแน่นอนแต่ว่ามีความสุขแรงแท้พี่น้องตาแอ๊ดน่ะ มื้อแลงสิพาไปใส่เบ็ดว่าติ
จักมันสิกินบ่กินมันเดือดแจ้ง ฝนตกก็แล้วแล้ว
หลังแข่งเรือเป็นหยัง
แล้วเขียดตาย
ย้านเขียดตายโอ้ มื้อแลงข้อยทันอยู่ดอกมื้อแลงน่ะ
อ่ะบ่ไป
เอาคำคมให้พี่น้องสู้สู้แหน่พี่น้องเพิ่นท้อใจกับการฝนตกการกรีดยางนี่มันบ่ได้กรีดยางนี่ บอกพี่น้องแหน่เอาคำคมให้พี่น้องจักคำแหน่เป็นหยังเดะ เร็วเร็วคิดคิดมา เดี๋ยวตาแอ๊ดเลี้ยงแมวน้อยพร้อมเด้พี่น้อง เฮ็ดหยังก่อเนี่ยนะเบิ่งหยังก่อเนี่ยเบิ่งคลิปเจ้าของบ่
ตั้งเบิ่งหยังเบิ่งเน็ตเบิ่งเน็ตไป
อ๋อเพิ่นก็นั่นอยู่เบิ่งคลิป โทรบอกไทบ้านติดตามให้เลาไป
บ้านใดบ่มีโทรศัพท์
ไปขายยางแม่งคือบ่บอกเขาเจ้าติดตามให้นำน่ะ
ตาม
ติดตามช่องนี้ให้นำแหน่ซี้เอายางมาให้แล้วน่ะ บ่ไปบ้านอากาศบ่ อืม
ไปเด้พอเบิ่งว่าเจ้าไปเพิ่นจ้างให้เมื่อคืนนี่มันแรงนี่บางทีแล้ว
เจ้าไปบ่
จักบางเบิ่งก่อนสิไปใส่เบ็ดเด้เที่ยค่อยสิตาย
เออไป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 ถ่ายคลิปไปถ่าย
ถ่ายคลิปใส่
ถ่ายคลิปบ้านอากาศบ่น้อ
โอ้
ไอ้นี่ชวนเจ้าติ เออเจ้าแต่งตัวไปหาข้อยเลยเด้อ บ่ตายดอก เจ้าก็เอาออกมาล้างน้ำเบิ่งมันตั่วอย่าซุให้มันทับกันหลายแหม
เบิ่งผู้บ้าผู้เดียวเนาะ
ครับ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหนุ่มดงมะกุ้ม
เบิ่งเฟซผู้เดียวเนาะ
มื้อนี้ก็มาหาตาแอ๊ดคือเก่าล่ะครับมื้อนี้
เบิ่งเอาเยอะเขาบอก
เพิ่น
ก็เบิ่งมือละเทื่อแล้วค่อยหา
เพิ่นก็มาจ่มพี่น้อง ว่าบ่บ่บ่ค่อยมีคนเบิ่งคลิปเพิ่นว่าซั้นพี่น้องก็เบิ่งให้เพิ่นแหน่เด้อ ให้กำลังใจตาแอ๊ดแหน่ เพิ่นเวลาว่างเพิ่นก็มาถ่ายคลิปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องละเบิ่งพอได้ ได้ยิ้มได้หัวพี่น้อง พี่น้องอยู่ทางไกลก็ ตอบมาคอมเมนต์ตาแอ๊ดแหน่เด้อ อยากให้ตาแอ๊ดเฮ็ดหยัง อยากให้ตาแอ๊ดลักข้าวไปขายบ่พี่น้อง <laughs> สิ
ต้องมีข้าวขายแน่
<laughs> สิพา
ซื้อกินอยู่คู่มือ
สิพาตาแอ๊ดเอาข้าวไปขายพี่น้อง <chuckles>
หาเยอะมาหยังลงมาซื้อเหล้า
เนี่ย
เอ้
ใกล้
ย
ใกล้ออกพรรษาแล้วตั่วนี่แหม
เหล้าก็บ่ได้กิน
ข้อยจ่งเงินไว้ท่าซื้อเหล้าให้เจ้าอยู่
ซื้อ
ตาแอ๊ด
แล้วสิไปซื้อเด้อ
<chuckles>
เหล้าก็บ่ได้กิน
ตาแอ๊ดเพิ่นบ่กินเหล้าเดะพี่น้อง
แต่แอดกินบะ
นั่น เอาแล้วพี่น้อง อามี
โอ้จะมันไผบ้ากันแน่เลย
<chuckles> นั่น เบิ่งพี่น้อง
อ่ะ
มีพี่น้อง
เว้านี่ก็บ้า
ค่อยบ่ได้บ้าเนาะ
พี่ พี่พี่น้อง
มีแต่เจ้าละบ้าผู้เดียว
เพิ่น เพิ่นบ่ธรรมดาเดะอามิ่งนี่
กินบ่มากล้วยเนี่ย
<laughs> กิน
เว้าบ้า
เพิ่นถาม
บ้าคนบ้า
เพิ่นถามตาแอ๊ด กินกล้วยบ่พี่น้อง
เว้าว่าคนบ้านะมันดีบ่คนเว้า
<chuckles> โอ้ย
เดี๋ยวคนเว้ามันบ่ดีบ้ามันบ้าก่อน
เนี่ย
หนึ่งมาอื้อไม่เคยปล่อย หอมหอมแล้วก็ต้มกัน
หมอคือไป ก็เลยเกี่ยวมารู้สึก
คือเฮ็ดอ่อนแท้ คันเบ็ดแหม เขาเจ้าคือบ่อ่อนปานนี้ ฮะ
คนดีมันจะไปซ่าคนบ้า
<chuckles> พี่น้อง
มันจะผีบ้า
แต่ว่าไปกรีดยางนำกันได้จั่งใดบุพี่น้อง
ไม่แต่เจ้าหันละบ้าหัน
พี่น้อง จักไปกรีดยางนำกันได้จั่งใดบุ สองคนนี้พี่น้อง
บ้ากันจนสวนยางครับ
<laughs> โอ้ ก็อยากไปเห็นเดะเนาะ
ค่อยค่อยอยู่ด้วยกันจะเฮ็ดคลิปส่งผัวเมีย อันผัวนั่งโคกอยู่ไหนโอ้ผัวนอนอยู่ สิทำท่าหิวน้ำมาแล้วก็ถอกอ้าแล้วผัวโคกขึ้นว่าจะเป็นบ้าบ่หัวเลย
เบิ่ง อืม
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปให้เพิ่นอยู่สะพานมันไปตีนยามเพิ่นพุ่นนี่มี
อืม
เอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ถ่ายไม่เห็นได้
ยังไม่ยันยังไม่ยัน
<laughs> พี่น้อง
ไม่เห็นเท่าอันนั้นเล่นตายแต่โทรศัพท์บ่อยู่สาน้ำเพิ่นเนี่ยนี่สะพานน่ะ
<chuckles> เออ
อ่าแต่เล่นเฟซเล่นเฟซบุ๊ก ให้หน้าเวียกการงามเบ็ดเท่าที่ตามลงหาหน้าทั้งโทรศัพท์ทั้ง
เจ้า
เขาเขาเขาไป
โอ้ยหัว
ยังไม่ที ยังไม่
ผู้หนึ่งเหลาคันเบ็ด ผู้หนึ่งกำลังเฮ็ดของหวานพี่น้อง กำลังสินึ่งบักอึว่าซั้น ตาแอ๊ดอยากกินของหวานพี่น้อง
โอ้ยหนุ่มอื้อให้แต่แอดกิน
อืม
<laughs> เป็นตาแซ่บ
นี่ดีปีลูก
เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง <laughs> อยู่คนละมุมเลยพี่น้อง โอ้ยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งให้เห็นก่อนนะ
น้องก็น้อย ไอ้กองข้าวน้อยให้แต่แอดกินก่อน
<chuckles>
มันบ่คือยายพรนี่เจ้าจะว่าบ่คือยายพรหรอก
มันบ่คือดอก คอลเลกชันมันคนละ คนละคน
เดี๋ยวเห็นยายพรแล้วกิน
พวกเจ้าต้อง
มาก็เลยสั่ง
จักหน่อยก็ผิดกันแล้วพวกเจ้านั่นน่ะ <laughs> พี่น้องบ่แม่นแนวดีเด้อพี่น้อง เว้านำกัน เว้าเล่นไปเล่นมาจั่งร้ายกันเด้อพี่น้อง ตาแอ๊ด จะได้กินบ่น้อปลาเมื่อคืนนี้ได้จักตัวก่อเมื่อคืนน่ะ
ปลาข้อสองตัวลูกตัวหนึ่งเนาะ
<laughs>
สี่สามตัว
เจียวใส่มะเขือเพื่อนกินผู้เดียว
เออ
การเมื่อคืนโอ้
ปลาน่ะ
กินน้ำ
ไฟไหม้เยอะวะ
โอ้ก็สมกับเพิ่นไปก้านเนาะก็ให้เพิ่นกินผู้เดียวเนาะ
ไฟมาสดอยู่ดิวะ
โอ้
ดูตามตามเราเห็นปลาข้อน้อยนะ
เออส้มอ่อนแท้ รู้สึกรสมาก
โอ้เห็นเลย เห็นอยู่หน้าตอนลงวันดุกตัวหนึ่งกับอยู่ใส่
ปลาดุกน่ะ
อืม กับปลาข้ออยู่กับตัวหนึ่งอยู่ใส่ตัวหนึ่งอยู่เทิงหัว
เอาได้อยู่บ่
อยู่เทิงตีนโต้งตัวหนึ่งปลาข้อนะ
ฮะ
ต้อง ต้องเอาพาไปยิงเอา
เก็บอยู่หลังตู้สิ
<coughs> เบิ่งพี่น้องแหน่เนาะตาแอ๊ด อั่น เบิ่งอั่นตาแอ๊ดนี่แหล้วเนาะพี่น้อง
มาถ่าย แล้วเมื่อวานนี่ไปก็เริ่มไปคือเข้า
ใส่
งานแข่งเหือเจ้
เออไป เบิ่งงานแข่งเรือไปขายของนำ เบิ่งรอบพี่น้องรอบตาแอ๊ดเพิ่นก็เฮ็ดงามอยู่เดะพี่น้อง นี่พี่น้อง รอบตาแอ๊ดเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดพิษอย่างว่าอาจารย์นี่นะพิษเลยเอาไว้ข้างนอกเลย
อันใด
นี่แหละเนี่ยคือมาคัดเข้าในหู
โอ้ นี่นะ
อาจารย์นี่เดี๋ยวเยอะลืมเมื่อวานนี่
ส่วนส่วนมันนี่ต้องเอาอั่นม้วนเข้าข้างใน
ได้แยกเข้าในข้างในหูแหละ
ฝามันนี่บ่ นี่บ่
เออฝาไงมันนี่แหละ
โอ้
มาเนี่ยเอา สารไปเลยมันบุรุษหรอ
โอ้บ่หลุดดอกส่ำนั้นน่ะพี่น้อง
รุดกับบุกินห้าโอ้ย
งามอยู่ดอกตาแอ๊ดเฮ็ด
แล้วก็ได้ปลาตัวเดียวหรอก
รอบน่ะ
ที่ห้าหลังหกหลัง
เฮ็ดเฮ็ดจักหลังแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยังเอาไปใส่อยู่บ่
ใส่ไว้น้ำหมดแล้วห้าหกหลัง
ได้ยามแล้วไปมื้อนี้
ยามันก็บ่มีน้ำบ่แห้งพวก
ไปไปไปเราไปยามไปไปไป
จะพยายามเอาหยัง
ยามันก็บ่ได้เขายามเมื่อวานนี่
เจ้ายามมื้อใดเนี่ย
ปลามันจังมีแท้
ยามเมื่อวานนี่
เอ้า รอบก็ยามซุมื้อนั่นตั่ว
โอ้ น้ำบ่แห้ง
มีปลาดอก
เขาสิไปเมี้ยนเอาเบิดแล้ว
อยู่ใส่อยู่นี่ มันไปใส่แซ่ไว้อยู่นี่นี่ปลาขโมงนี่
อยู่ไส เออ พาย่างลงไปเบิ่งแต่บัดห่ามันติดปลาค่อใหญ่นั่นเดะ
มือจะปลายังเด็ดมือใดเด็ดเขาจะพาไปเบิ่งหรอกมันแห้งก่อนมันยังบ่แห้ง
มีปลา
โอ้
อยู่นี่ อยู่ในโคกของคุณ
ใส่อิหยังใส่เอางู
ปลา
<laughs> งูปลา
ใส่แซ่รอบไว้เด้อจะเราค่อย้เสียยาหลังก็เอาไปผมอืม
โอ ใส่รางไว้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ใส่เพิ่นไปใส่รางรอบพี่น้อง
แซ่รอบล้างรอบไว้มันเศร้าขิวเศร้า
บ่ได้บ่ได้ตั้งใจไปใส่ดอก เฮ็ดขะมักเขม้นเฮ็ดดีขนาดเดะพี่น้อง คันเบ็ดนี่
สี่ห้าหลังสิบหลังเขาก็ลงถงที่ลงใส่
ซุมที่เราไปยักแล้วแล้วบ่
นี่เดี๋ยวยังเหลืออยู่ซ้ำเนี่ย บอกลูกหวานมาเหลาให้อยู่มิจิลีอยู่ บอกมาเอาเงินกับมิจิลีอยู่ก็ได้เงินกูอยู่
<laughs> เจ้าบ่เอาน้ำซื้อน้ำให้เพิ่นเว้ย
น้ำเตอะน้ำน้ำใสนะ
อืม น้ำตาตั๊กแตนน่ะ
โอ้ย น้ำตาตะกะเตนนี่เพราะว่ามีแต่ตาห้องเข้า
<laughs> ใกล้ออกพรรษาแล้วตั่วสิแหม
คำหน้าคำนึงก็แม่นแน่ศึกษา
เอ็ดกินเหล้าเลยตี
เอ้า เออ กินน้ำใสใส จ่งเงินไว้ท่าซื้อให้ตาแอ๊ดอยู่
คำหน้า คำหน้าคำฮือแต่ก็กินเหล้าเลย
สิพาตาแอ๊ดไป เราไป อั่น ไต่กบพู้นแหล้ว บ้านข้าวแป้งพู้นเนาะ <laughs>
ลาเราทางไปฟังคุณเนาะ
สิพาสิพาตาแอ๊ดไป <laughs> ก้านทาง ทางบ้านข้าวแป้งพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งตาแอ๊ดยาวยาวโลดพี่น้อง เอาจักสิบนาทีพู้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ลาแล้วก็ไป
เบิ่งตาแอ๊ด เฮ็ดนี่ล่ะเราน่ะ
คลิปเจ้าเขามันบอกเป็นตะบึงเลย คลิปเขาเขาถ่ายพอพอวินาทีเขาก็เศร้าแล้ว
เพิ่นบ่เบิ่งคลิป เพิ่นบ่เบิ่งของเราแล้วเพิ่นมาจ่มให้เราน่ะพี่น้อง ว่าคลิปเราบ่เป็นตาเบิ่งว่าซั้น โอ๊ย เพิ่นบ่สนับสนุนตาแอ๊ดเด้อพี่น้อง <coughs> ยายมิ่ง โอ๊ย ตายตาย ว่าเพิ่นว่าตาแอ๊ดเฮ็ดคลิปบ่ผ่านว่าซั้น ก็จักสิผ่านจั่งใดแหล้ว บ่ค่อยได้ไปนำกันเนาะ
ผู้หนึ่งอีกเวียกหนึ่งผู้หนึ่งอีกเวียกหนึ่งเฮ้ยไปทำน้ำกันบ่
ตาแอ๊ดเพิ่น เพิ่นกรีดยางพี่น้อง เพิ่นมีอาชีพเป็นคนกรีดยาง
ผู้หนึ่งไปสบายผู้หนึ่งไปอะไรนี่เนี่ย
ก็เลยบ่ค่อยได้ไปนำกันจักเทื่อคันได้ไปก็ไปมื้อค่ำไปซั้น
<laughs> ตอนที่ตา
มื้อนี้เพิ่นก็ว่างอยู่ดอกหวา แต่ว่าผมบัดบ่ว่าง มื้อนี้ผมสิไปขายน้ำอ้อย คือสิบ่ไปขายน้ำอ้อยซ้ำมื้อนี้นะ พาตาแอ๊ดไปซีดเบ็ดอยู่แพอีกจักมื้อบ่พี่น้อง
อืม
ปั่นน้ำอ้อยไปส่งเขาแล้วไป
กูบอกให้กินจะขวดนี้น้ำอ้อย
เอ้า ก็ไปกินอยู่พู้นแหล้ว บ้านอากาศพู้นแหล้วเนาะ
มันแซ่บไปเลย
แซ่บ ตาแอ๊ดไปซิม จักหน่อยขี่รถไปซิมน้ำอ้อยให้แหน่เด้อ ปิดคลิปอยู่เรือนพู้นดอก <laughs>